พ่อกับแม่ไปแล้วให้เอาปลาไปให้ทวด
ติดหรือยัง
พ่อ เอาปลาไปให้ทวดน้ำเนี่ย ปลาดุก เดี๋ยวจะรู้ฝีมือ
ได้อยู่บ่
ดูฝีมือ เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
มัวแต่คุย
เขาใส่หยังล่ะ
ใส่คู่สิ
เดี๋ยวรอดูฝีมืออีกตัวหนึ่ง
ไหน
โอ้ยเขานี่นี่นี่
มาดูมาดู โอ้เหงื่อแตก
เนาะ
รออีกหนึ่งตัว
อุ้ย ติดตกบนนี้เอง
อ่า นี่แหละมึงนี่แหละมีปลาใหญ่
ตัวใหญ่อยู่บ่
นะดูดูดูฝีมือลูกด้วย
โอ้ตัวนี้มันมา ปลาอยู่มื้อนี้มันบ่กินแน่นอน มีแต่ปลานิ่นหน่อย
กลางๆให้พอได้จะโต
กินสี่ห้าตัวปลด ตัวเดียว มันบ่กินกันยังวะ
ปล่อยให้เด็กรุ่นใหม่เขาเกิดเถอะตาลงที
แต่ไม่ได้สอนแล้วว่ามันปลาเด้มันปลามันบ่กินเบ็ด <laughs> มันเกี่ยวกันจะบ่เว้ย
โอ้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 ไปไหนไปไหน ไม่ดึงไปอย่างนั้นยู ยูทำไมยูดึงอย่างนั้น
โอ้ยตัวใหญ่อยู่อ่ะ
คิดว่าน่าจะ ตัวใหญ่หน่อย
เออ เมนูเมนู
โอ้ยซ้ำนี่เองมาขึ้นมานี่
พอพอพอ
อ่ะนู่นอ่ะเอาขึ้นไป
เร็วพอเร็ว
ได้เยอะโตหมอน
ว้าว
สองตัวนี่ล่ะ
สองตัวที่ไหนเอาขึ้นไป
ตัวนี้หน่อย
ที่หมานอยู่วะ
หยุดหยุดหยุดจะหลุดจะหลุด
ไม่ธรรมดา
โอ้ย
เอาขึ้นมาดู
โอ้ตัวน้อยๆเอาไว้
เดี๋ยวเอาเอาถุงมือจับ นั่นเดี๋ยวเอาถุงมือคนใส่ถุงมือแล้วเอาถุงมือจับ อ่าพ่อ
ใส่ให้เรากิน
ตัวน้อย
ไผสิขาเฮ็ดไหน
ยายจันที่
เอาไว้ย่างตัวหน่อยเอาตัวโตใหญ่ไปมือเจ้า
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
โอเค
เอาตัวน้อยออก
แอบกินอยู่อย่างนั้นเหรอ ตัวเล็กเหรอ แป๊บซี่
เก่งมากเลยเซียนเป๊ปซี่
แป๊บซี่ หยุดแป๊บซี่
<laughs> ก็เอาใส่ถังดิล่ะ
เดี๋ยว
ปัก ปักมือนะ ปักมือนะ วางลงดีๆก่อน ต้อง ต้องจับหัวมัน
เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่กล้าทำหรอก พ่อ
ตกปลาได้แต่เอาไม่ได้
พ่อ
วางไว้ก่อนวะวางไว้ก่อนวะอย่าอย่าเพิ่งอันนี้ วางไว้ก่อน
ปกติมันก็ทำเป็นอยู่ มันต้องมีถุงอ๋อมันมีถุงมือ เดี๋ยวแป๊บนึง